องแต่ว่าลอยให้เมื่อกี้เส้นใจของไอ้คักแน่ฮักไหลแท้ๆคนแท้แม่นเฮา เขาพบกันดูตะวันตกดินไอ้น้ำตาลินบนแก้มเห็นเขาทอดไกลอยากค้นหาสายลมที่ไอ้สายตาคู่นั้นขอคิดดินเนอร์บ้านกันแต่เรานั้นตั้งใจอยู่ แกงเลิกจากเขามาเลิกใจ หนุ่มสาวสดใสปล่อยใจให้มาลุดลืมเห็นภาพผ่านตาบ่ต้องบอกแล้วก็รู้ว่าลืมสุดท้ายไอ้มานั่งซึมอาศัยเดียวได้น้อยใจ เจ้าพี่น้องเจ้า บ่เคยได้รักกันเคียงไกลบ่เคยได้รักกันเคียงไกลใจได้น้องของโตแทนทีแกงเลยแต่บ่เคยได้จำจี้จำจี้อ๋อจำจี้จำจี้ก็เซลฟี่เซลฟี่แล้วแม่นคู่กันแขนขาสั่นละใจไออ่อนแรงใจแรงอักสัญญาไปแกงเลยแต่มันเคยสาบานไป ควงเข้ามา สังหารใจ แท้เด้ น้อง ขอบคุณแล้วก็น้ำใจจากพี่ตูนครับครับผม
ขอบคุณรางวัลที่มอบให้นะครับ ให้มากก็ให้กลับขึ้นไปพอว่าเราเด้อ ขอบคุณเพื่อนครับพี่ลูกเกอร์นะครับ น้องแก้วนักการต่อครับ
ใจห้ำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วง เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกายนัดไว้แล้วทำไมไม่ มาได้ยินเสียงวิหกนกกา รำพันหาเหมือนว่าจะ สัญญา กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความหักมาลงข่าวย้อนผู้บ่าว มาราชใจ ดำไอ้บ่จำเลยบ่ สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี ไอ้เอ๋ยช่างมีสี ลีสายลมเย็นดีลมนี้ยังเฝ้ารอคอย บ่เมียคอยเอินหูเอินหาว่าจะบ่เน้นผ่านแฟนแฟนหูหรือไปอยู่สาวเอินทางไกลลูกหัวใจอะไรได้ทางน้องลมตีต้องดังมาวน ว่าละบ้าไว้ว่าใจห้อยละแมงแมงอีหองนกลองเมืองใจ อยู่ในน้องรองเสียงสุขลับตามลงตามป่าตามดอนตามภูเขาเราพาแยมมาลาดมาได้พอดมากอดผมแก้มมาลอดมากอดผมแก้มมาลอดที่คนอ่อนสอนอายไม่น้องยง ใส่ลองต้นผู้ดังตาใส่ลองมาต้นผู้ดังตาตามผู้ข้ามมาในเนาในเสียงเอินสักน้ำลมเย็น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 ได้ยินเอินแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายคนหล่อข้างสองเฮาอย่าให้แม่มังคืนมาทางสีเมืองเด้อ สีเมืองเด้อ
น้องแก้วณัฐการ ผู้สาวจากอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ สวดๆจังหวัดนะครับ โอ้ยแค่พอขอก็ได้สบายเนาะบาดตบมือ
ครับ
ครับพิธีกรน้องใหม่ นะครับแอนดิวชัชวาน
ครับ
ครับฝากไว้กับแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับอันนี้ศิลปินรุ่นใหม่ นะครับมาสัมผัสกับศิลปินผู้ไทยนะครับเป็นปีแรกแมนพิธีกร นะครับน้องแก้วณัฐการกับเพิ่งมาปีนี้ อายุเท่าไหร่แล้วหนู
อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ
สิบเจ็ดปีอยากเป็นนางเอกหมอลำขอเรียกเชียร์แรงใจจากรักแฟนเพลงแฟนหมอลำขอให้น้องได้ตามฝันอาพบพ่อที่น้องฝันไปก็แล้วกันอันนั้นแม่ชุดแดงนั่น เบาหนุ่มเกือวงศิลป์ครับ
ครับผมสวัสดีทักทายพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับผม
พวกเราจากอำเภอน้ำสม สาสาเหตุเป็นอย่างคือจังเลยสายาวงศิลป์มันได้ยากเกือบอยู่เลยนะครับผู้ใดก็อยากได้วงศิลป์พารามาคือยังนี่ละผู้ใดพ่อนี่ละผู้ใดก็อยากได้ทำได้แล้วก็ดีใจหลายอันนั้น
ครับผม ครับ
แอนดิวชัชวาน ประทับใจพ่อวี่มองไหนจะได้เป็นพิธีกรเอาชุลชุลชุลปุ๊บ
อะไรพอ
ประมาณนี้
มองไรครับพ่อมองไรประทับใจมองไร
อันมอง มองว่าภาษาต่างชาติเนี่ย
โอ
พ่อ้วี่มาก็ได้รับจอบมา
ครับ
อันนี้พิธีกรบอกไป อายุกี่ปีแล้วล่ะ
ยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปีแต่คนหลุดไหม
แม่นครับ
บอลูกเกอร์อายุกี่ปีแล้วลูก
ผมยี่สิบสี่จะยี่สิบห้าครับพ่อ
ครับผู้เบาจากอำเภอน้ำสมสาเหตุนั้นจังเลยเอามาเป็นพระเอกเนี่ยนี่เป็นหยังจังเลยใส่วงศิลป์แล้วพออยากให้เจ้าโอ้สดสดร้องสดสดให้พี่น้องเลยฟังเบิ่งสดสดนี่คือเอาพอครูเมืองอุดร ผู้ชายเนี่ยเปิดมายิ่งผู้ชายพอครูเมืองอุดรนี่คือตำนานก็คือ พี่ใหม่พี่น้องพ่อสดสดให้พี่น้องฟังแก้บากกันนะเวลาพร้อมนึกท่าน
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองมารองรับความลำบากในแต่ละวันพี่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรักใครหนอจะร่วมทางได้
สวดสัว พอมีมาของนี่นะมาของเสียงหลายๆเสียงใหญ่ๆว่ามันคือเจ้าของเลยอนุญาตให้ใช้วงศิลป์เลยฝากไว้สำหรับแฟนเพลงแฟนหมอลำในหนาเวทีและก็ต่างชาตินำติดตามตั้งแต่สดพร้อมนะครับคนคนนี้นะครับพ่อแม่มาฝากว่าจะเป็นนางเอกหมอลำคณะเพิ่นบ่ให้เป็นนี้เป็นก็เอานะบอกพ่อก็แม่พ่อก็แม่ก็เลยโอเคเอามาฝากไว้พี่ดรอปเลี้ยงไว้ครับพี่น้องดรอปที่มอได้ก็อีกละ
อยู่มสี่จ้ะพ่อ
มสี่แล้วต่อกศนอยู่ในตอนนี้นะครับก็ไปฟันของกีฬาอยากเป็นนางเอกหมอลำพอพี่ก็พยายามจะ สร้างหนูให้คนรู้จักคำว่าแก้วนักการเกินเกินสดสดเดี๋ยวฟังแสบแสบแจกบาทเอาแสบแสบเด้บ่เอาผมก็แสบ ครับจากไหนนี่ลูก พี่ซา จ้า
ก้าวขึ้นรถไฟใจสาวสำน้อยคอยห้ำห้อง ต้องจากพี่น้องพ่อแม่ที่หามาไกลห่างเมืองหลวงคนว่าหัวช่างแสนกว้าง กลัวจะหลงทางหลงคำเว้าทำให้ช้ำใจ
สวดสัว ครับ เพิ่นเพิ่นว่าดาวดวงใหม่ดาวไกลหน่อยก็ว่าได้เนาะครับฝากนักเอกหน่อยศิลปินตัวไทยไว้นั่นแน่ก็แล้วกันวันที่ยี่สิบเก้านะครับมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนางเอกใหญ่สีมานะครับสิเกิดมาแบบไหนที่ผมบอกกันแบบไหนวันที่ยี่สิบเก้านะครับติดตามไลฟ์สดนะครับกลุ่มปิดของพวกเรานะครับศิลปินภูไทยอ้าแขนรับพี่สาวน้องแก้วน้องก้อยชนี นะครับพี่น้องเบิ่งกันเหมือนที่ทิพย์ก่อนเด้อสอดแจงกันนับกันมาก้อยชนีสิเกิดมาอยู่ในบทบาทในบทที่ศิลปินภูไทยสำหรับพวกเราศิลปินภูไทย น้องวีนะครับปากแซงน้องสมปากเซไม่ได้มาครับภูพับกันบ่ได้มานะพวกเราจากภาคความสายกันมามันเสียหลายคนเพราะฉะนั้นวันนี้พอวีมานะครับน้องแก้วมาเบาลูกเกอร์เบาแอมเดี่ยวมาสี่คนขอบคุณทุกท่านหน้าเวทีขอบคุณพี่น้องที่ตามตั้งแต่สดสำหรับผู้ไทยเฮาเอาไว้เพียงแค่นี้พบนะครับรายการต่อต่อไปของเสียงที่หกเสียงอีสานนะครับแม่นจักรพันธ์ต่อไปขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณครับ
ขอบคุณครับกลับมาพี่น้องแฟนๆครับมาเข้าสู่การโชว์